ครับขออนุญาตเรียนนะครับ วันนี้มีครม.ประชุมครม.มีประเด็นสำคัญเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องรับทราบผลการรวบรวมข้อมูล ข้อเท็จจริงและความเห็นของคณะทำงานและเห็นชอบ หลักการของกรอบ หลักการโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ทั้งเรื่องกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการ แนวทางเข้าร่วมโครงการของประชาชน เงื่อนไขการใช้จ่าย ประเภทสินค้า การลงทะเบียนร้านค้า รวมถึงแหล่งเงิน การดำเนินโครงการซึ่งทางกระทรวงการคลัง ธนาคารธกสและสำนักงบประมาณจะศึกษาในรายละเอียดต่อไป ส่วนข้อห่วงใยใดๆ เช่นประเด็นอำนาจหน้าที่ของธกส ได้สั่งการว่าหากมีประเด็นข้อสงสัยใดๆ ให้ส่งเรื่องไปสอบถามยังกฤษฎีกา ซึ่งทุกๆพรรคร่วมรัฐบาลเห็นชอบในหลักการของโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าว โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จะชี้แจงในรายละเอียดต่างๆ ถ้าเกิดท่านมีคำถามขอบคุณครับ เรื่องที่2นะครับครม.ได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรมจัดกิจกรรมแสดงพลังในการทำความดีของกลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์และผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมในลักษณะที่เป็นงานบริการสาธารณะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อชดเชยความเสียหายที่เคยได้กระทำกลับคืนสู่สังคมโดยประสานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้กลุ่มผู้ต้องขังดังกล่าวร่วมดำเนินกิจกรรมเช่น การปลูกป่าการเก็บขยะพื้นที่ชายฝั่งทะเลการขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำเป็นต้น เรื่องที่3จากการที่ได้ลงพื้นที่โดยเฉพาะแฟลตดินแดงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา การส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยและมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองโดยเฉพาะประชาชนที่มีกลุ่มรายได้น้อยถึงปานกลางถือเป็นเรื่องสำคัญและควรเร่งดำเนินการจึงได้มอบหมายให้ 1. กระทรวงพัฒนาสังคมและการเคหะแห่งชาติตรวจสอบความต้องการที่อยู่อาศัยของประชาชนผู้มีรายได้น้อยรวมถึงกลุ่มเปราะบางเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงที่อยู่อาศัยและได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง 2. ให้กระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยตรวจสอบที่ดินบริเวณริมทางรถไฟและรถไฟฟ้า ที่มีความเหมาะสมกับการสร้างที่อยู่อาศัย 3. ให้กระทรวงการคลังธนาคารอาคารสงเคราะห์ ศึกษาแนวทางในการส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้อย่างเหมาะสมและเป็นธรรม เรื่องที่ 4 เนื่องจาก ปัจจุบันสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมามีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยอาจส่งผลกระทบต่อไทยในหลายมิติทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงการดำเนินชีวิตของประชาชนบริเวณชายแดน ดังนั้นในฐานะประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติจึงได้ออกคำสั่งสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจ บริหารสถานการณ์อันเนื่องมาจากความไม่สงบในเมียนมา ซึ่งมีท่านรองนายกปานปรีเป็นประธานเพื่อเป็นนกลไกในการติดตามประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์ในภาพรวม รวมทั้งให้ความเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ประเทศไทยสามารถดำเนินนโยบายการทูตเชิงรุกที่จำเป็น เรื่องที่ 5 ครม.เห็นชอบตามที่สำนักงานกกต.เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิก วุฒิสภาให้ดำเนินการเลือกสวและจัดทำ ร่างแผนการจัดเลือกสวโดยที่จะ ประกาศวันกำหนดและวันรับสมัครเป็นวันที่ 13 พฤษภาคมปีนี้ประกาศวันเลือกสวระดับอำเภอวันที่ 9 มิยอปีนี้ วันเลือกสวจังหวัด 16 มิยอปีนี้สวประเทศวันที่ 26 มิยอปีนี้ กำหนดวันที่จะประกาศผลเลือกตั้งสว ในวันที่ 2 กรกฎาคมปีนี้ เรื่องต่อไปครม.ได้เห็นชอบตามที่กระทรวงต่างประเทศเสนอในกรอบความตกลงรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศว่าด้วยการยกเว้นตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางข้าราชการรวมถึงเห็นชอบในร่างหนังสือแสดงเจตจำนงหรือ Letter of Intent ที่จะเริ่มเจรจาจัด ทำความตกลงการค้าเสรีบังคลาเทศตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ ข้อที่ 7 ครม.เห็นชอบ ตามที่กระทรวงต่างประเทศเสนอเรื่องการยกเว้นตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง สัญชาติรัสเซียเป็นกรณีพิเศษและเป็นการชั่วคราวและให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ไม่เกิน 60 วัน ข้อ 8 ครม.เห็นชอบในหลักการที่คณะกรรมการ เพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญเสนอ โดยที่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นการทำประชามตินั้นเห็นควรจัดให้มีการออกเสียงประชามติจำนวน 3 ครั้ง และควรให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2564 เพื่อให้กฎหมายดังกล่าวสามารถเป็นเครื่องมือทางประชาธิปไตยที่จะช่วยส่งเสริมประชาชน แสดงเจตจำนงในเรื่องต่างๆได้โดยตรง